ฝนตกแบบนี้แทบทุกวันเจ๊หมูก็ไม่อยากจะออกไปไหนหรอกสามีเจ๊หมูก็เลยนึกเมนูแสนอร่อยมาปลอบใจเจ๊หมูในวันอึมครึมแบบนี้นางก็เลยทำผัดซีอิ๊วทะเลเองกับมือหรอหมึกกุ้งเต็มจานเส้นก็เหนียวนุ่มผัดซีอิ๊วเข้มข้นรอไม่ไหวแล้วค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำคะน้าที่ได้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นหั่นให้มีขนาดเท่าๆกันได้หรอสดแล้วก็น่ารับประทานมากๆ ต่อมาค่ะนำหมึกตัวโตๆมาผ่าเอาปากปลาหมึกที่ทานไม่ได้ออก แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งหนวดอีกรอบ ส่วนบริเวณตัวก็หั่นตามปกติให้มีขนาดเท่าๆกันได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะนำกุ้งมาปอกเปลือกสามีเจ๊หมูเนี่ยออกไปซื้อมาแบบสดๆจากตลาดเลยตัวใหญ่สะใจมากเราจะเหลือแค่ส่วนหางเอาไว้นะคะเรียบร้อยแล้วก็ผ่าหลังกุ้งตามปกติเลยค่ะแบบนี้ได้เลยนะเมื่อผ่าครบทุกตัวก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วเราก็ไปเริ่มผัดกันเลยค่ะตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปรอจนน้ำมันเดือดได้ที่ก็ค่อยๆตอกไข่ลงไปค่ะบอกเลยนะว่านัวมากเพราะว่าสามีเจ๊หมูใส่ไปเลยค่ะสามฟองแบบจุกๆแล้วก็ค่อยๆคนให้ไข่แตกตัว รอให้ไข่เริ่มสุกแล้วก็จับตัวกันสักเล็กน้อยถึงจะเริ่มผัดได้นะเพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยได้เป็นชิ้นแล้วก็ได้ texture นัวๆมากขึ้นผัดไปเรื่อยๆให้ไข่ของเราสุกได้ที่ดีเลยค่ะเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นมาจากเตาแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเทกระเทียมที่เราได้โขลกไว้ค่ะใส่ลงไปอันนี้ในน้ำมันเดิมได้เลยค่ะผัดสักเล็กน้อยให้มีกลิ่นหอมและก็ให้น้ำมันของเราเริ่มเดือดตามด้วยกุ้งและก็หมึกค่ะใส่ลงไปผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะให้กุ้งและก็หมึกของเราพอสุกเล็กน้อย แล้วก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายและก็ซีอิ๊วดำค่ะใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ผัดได้เลยค่ะคนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันให้เครื่องปรุงของเราเคลือบทั้งตัวกุ้งแล้วก็หมึกและก็ตัวเส้นของเราด้วยนะสีสันน่าทานขึ้นมาเลยค่ะทุกคนจากนั้นตามด้วยไข่ไก่แล้วก็คะน้าที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบให้ไข่ไก่ของเรากระจายตัวทั่วกระทะให้หมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็ผักคะน้าของเราสุกดีได้ที่เรียบร้อยก็ปิดเตาแล้วก็ยกขึ้นมาตักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะ สามีเจ๊หมูมีเครื่องปรุงให้ด้วยนะบรรยากาศเหมือนไปกินข้างนอกมากเวอร์เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูผัดซีอิ๊วทะเล เส้นนุ่มเครื่องทะเลทั้งหมึกกุ้งแน่นๆหอมอร่อยผัดซอสเข้มข้นนัวไข่เลิศมากจนอยากทำขายเลยค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ